สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ depaulmate นะครับกับพี่พออีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่ดีๆก็เดินกลับมาที่เดิมจุดเดิม สถานที่เดิมคราวที่แล้วเรามาแนะนำ Eat Hub ที่นี่แล้วมากินมะม่วง ผิดๆถูกๆกับเลขา แล้วมันก็มายืนอยู่อย่างนี้ มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาอยู่ไซต์งานครับ เขาเรียกว่า construction zone
Construction Zone โอ้โหคราวที่แล้ว
ถึงจะ อนุญาตให้เข้าได้
กูอยู่ตรงนั้นอ่ะกูเพิงหมาแหงนอ่ะมึงจำได้ไหม
ครับผม
แล้วกูสั่ง Eat Hub แล้วกูบอกให้มึงสั่งน้ำมาแล้วมึงสั่งมะม่วงมาไหม
เอาเงินเดือนมาให้ไรเดอร์เพิ่มดีไหม
ไม่อันนั้นมันผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วอะไรคราวที่แล้วพูดเรื่องอะไร
ที่ถามไง เอ ไอ
ย่อมาจาก
Artificial Intelligence
โอ้ย่อนี้เก่งมาก ย่อมาจาก
Algorithm Intelligence
โอ้ยเก่งสุดๆความคืบหน้าบ้านใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ได้
ได้ข่าวว่าเปิดร้านกาแฟด้วยเหรอ ชื่ออะไรนะ
ครับ Yellow Door Station ครับ ร้านกาแฟเป็น co-working space นะครับ เป็นเอ่อสถานีที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ช่วงเวลาหลังเลิกงานครับ
ขายใหญ่ขายใหญ่ วันนี้เราจะมาเผยตึกแรกที่เสร็จแล้ว ตึกนี้เป็นตึกสถาบันใหม่เราจะปิ้นออกมาจากเราแล้ว
ใช่ครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า บี ดี ไอ
ตึกนี้ก็จะมีทั้ง Big Data Blockchain และ เอ ไอ Big Data สะกดยังไงนะ
อย่างง่าย เอายากๆกว่านี้ได้ไหม
เอายากๆกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยววันนี้พี่พอจะพาไปดูตึก Big Data ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เปิดเผยครั้งแรกของความลับตึก Big Data ครับ ตึก Big Data อยู่ตรงข้ามกับตึกดิจิทัล ตึกดิจิทัลนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่สร้างเสร็จพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร
ตึกนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
ก็สำหรับน้องๆ Data Science Data Engineer จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ก่อนขึ้นไปบนตึก Big Data คืออะไร
โดยธรรมชาติแล้วอะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ในปัจจุบันนี้เองก็มีการนำข้อมูลพวกเนี้ยที่กระจัดกระจายอยู่เนี่ยครับมารวมกันที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ได้ในอนาคต
ข้อมูลที่ไม่สามารถถูกจัดเก็บใน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ได้ เราเรียกนั้นว่าข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งมาจากหลายๆซอส แล้วก็มาซ้อนหลายๆ layer ในการทำ Analytics ออกมาให้กลายเป็นผลที่ไปใช้ประโยชน์ได้ก็แล้วกัน เข้าไปดูตึกก่อนที่เข้าได้ป่ะ
เข้าได้ครับเข้าได้
โอ้โห เผยความลับครั้งแรก เราก็มีจุดพื้นที่รับแขกเขาเรียกว่า
Reception
เออยาม นี่คอยนั่งเฝ้าไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่จุดต้อนรับดูสวิตช์ไฟดูอะไรก่อน
ภูมิใจนำเสนอมาก เขาเป็นกรรมการตรวจรับ ตึกนี้มันมีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน นี่ทางขึ้นเหรอ คุณไม่มีลิฟต์เหรอ
มีครับแต่ว่าเรายังไม่ให้ใช้ครับ
มาดูชั้นสอง พื้นมันเงาเงานะ เขากำลังทำความสะอาดป่ะ
อันนี้เก็บ defect ทุกอย่างครับแล้วก็ทำความสะอาด
อ่า
นะครับ
ข้างในมันเป็นห้องประชุมและห้องสัมมนานะครับ Big Data เป็นข้อมูลที่มันจะมีความซ้อนหลายๆเรื่อง ทั้งจะเป็นสิ่งแวดล้อมก็ได้ เป็นพฤติกรรมของคนก็ได้ใช่ป่ะ เป็นการจับจ่ายใช้สอยก็ได้ แต่พอเรามาซ้อน layer แล้ว Analytics ออกมา มันเลยกลายเป็นมิติใหม่ของการใช้ข้อมูล สมัยก่อนใช้มนุษย์ในการวิเคราะห์ แต่ในอนาคตหรือปัจจุบันเนี่ยเขาใช้คำว่า เอ ไอ เอ ไอ แปลเป็นภาษาไทยว่า
อ่า
ปัญญาประดิษฐ์
ปัญญาประดิษฐ์หรือสมองกลอัจฉริยะเนี่ยที่จะทำให้ข้อมูลเหล่านั้นมันมีความฉลาดมากขึ้น คือมันมีทั่วโลกแล้วใช่ป่ะโอ้
มีทั่วโลกแล้วแล้วก็มีหลายแบบในการนำมาให้บริการ
ชั้นนี้เป็นชั้นจะมี เอ ไอ อยู่ในนี้ด้วยนะแล้วก็จะมีคำว่าบล็อกเชนอยู่กับดิจิทัลด้วย อันนี้เป็นห้องประชุมไม่ธรรมดา แอร์นี่เลือกเองกับมือนะต้องเป็นแอร์สีดำ
เราออกแบบไฟเพื่อที่จะให้ใช้งานแบบว่า เราเราไม่ต้องการ
อ่าช่างมันมันคือประหยัดมันต้องการประหยัด <laughs> เราไปดูห้องที่ให้ผู้บริหารเขาอยู่แล้วก็เก็บภาพไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปจบกันที่ด่านฟ้าแล้วเร็วเข้า
อ๋อมีดาดฟ้าด้วย
มี ทุกชั้นอันนี้คือ cafeteria ที่มานั่งกินข้าวกัน ก็ให้ชั้นสามนี่เป็นพื้นที่ที่ให้ผอ. Big Data เข้ามาอยู่ ผู้บริหารมาอยู่ อันนี้ห้องผอ. บี ดี ไอ คนออกแบบเก่ง อันนี้จะมี Data Science Data N อยู่นี่นะเป็นสาย front ของ บี ดี ไอ เขาแล้วก็เมื่อกี้เราไปชั้น Back Office กับผู้บริหารเขาอยู่ตรงเมื่อกี้นี้ ชั้นนี้จะเป็นพวก Com Sci Com Eng เป็นหน่วย front สมองของเขาเลยแหละ ห้องประชุมกลุ่มย่อยของเขาเขาต้องการ quiet room แล้วที่เหลือก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ เลขา
มันน่าจะเป็นไอ้นี่เปล่าถอดออกได้
<laughs> มีการหลบ
เอาอะไรมาใส่ก็ใส่ จะเอาแบบฝังก็ฝัง
<laughs> วันนี้เราเปิดครั้งแรกกับตึก Big Data ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตปะขึ้นสุดท้ายแล้วเราไปจบกันข้างบนนะครับ
อันนี้คือ
อะไรอะไรของคุณเอ
อันนี้เรียกว่าไม่กินที่บ้าน
ไอ
อันนี้นั่งร้าน
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
<laughs> ไม่รู้
<laughs> จบกับตึกนี้ตึก Big Data ที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ Big Data เรามีข้อมูลปุ๊บ เอ ไอ มันคือสมองกลเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์จะทำให้ Data เหล่านั้นที่ถูกใช้ซ้ำใช้ซ้ำใช้ซ้ำวันนี้มี Chat จี พี ที ก็ใช้ข้อมูลที่เกิดขึ้นในโลกของโซเชียลแล้วก็ประมวลหาคำตอบ เอ ไอ มันก็จะทำงานให้ชาญฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆถามหน่อยสิปัญหาของ เอ ไอ คืออะไร
พอ อันนี้ไปเตรียมกันมาแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เตรียม เอ ไอ
เจอได้หมดแหละ
ปัญหาของประเทศไทยมันติดอะไร
ทั้งในภาคธุรกิจเองหรือภาครัฐเองนะครับยังไม่ได้มีการพัฒนาที่เยอะมากพอคนที่นำ
อ่า
เอ ไอ เข้าไปใช้เนี่ยครับก็ยังไม่ได้มีการเอา เอ ไอ เข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนของตัวเองเนี่ยได้อย่างเข้มข้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
บุคลากรในเรื่อง เอ ไอ ของเราเนี่ยยังน้อย
อื
นะครับทำให้เราเนี่ยต้องไปใช้บริการจากเมืองนอก
ม อื
ครับผม
มประเด็นแรกของประเทศไทยเราคือหนึ่ง การพัฒนา เอ ไอ แบบนี้เนี่ยที่บนใช้ข้อมูลขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า large language model การใช้ large language model ก็คือทำให้ข้อมูลที่มันมาจากหลากหลายภาษาเนี่ยมันถูกแปลแล้ว develop เข้าไปโดย เอ ไอ แล้วก็เอามาตอบโจทย์เป็นคำตอบ การพัฒนา เอ ไอ เทคโนโลยีแบบนี้เขาเรียกว่า deep tech นะมันยังถูกพัฒนานอกประเทศและให้บริการจากนอกประเทศผ่านคลาวด์
เขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการหมู่เมฆนะ
น่าคือทำยังไงดีให้คนเหล่านี้เนี่ยเขามาให้บริการภายในประเทศอย่างสะดวกมากขึ้น เราเรียกว่า importer มาจดจัดตั้งในเมืองไทย เราจะได้มีการพัฒนาร่วมกัน มีรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ปัญหาที่ สอง เราเรียกว่า provider provider คือคนพัฒนา develop เอ ไอ ในบริการในประเทศไทยเนี่ยและให้บริการเขาเรียกว่า เอ ไอ as a service เมืองไทยมีอยู่ สอง เจ้าหลักๆ ใครบ้างแอด
วิสัย วิสัย เอ ไอ
อุ้ยแล้วอีกเจ้าอ่ะ
เค บี ที จี ครับ
โอ้ วันนี้มึงเตรียมตัวมาดีนะสองเจ้านี้ก็เป็นยักษ์ใหญ่นะอาจจะทำงาน partner กับภาครัฐ แล้วก็ยังมีพวก association หรือสมาคม แต่ว่า provider ที่เป็น เอ ไอ as a service ในเมืองไทยยังมีน้อยมาก และยังไม่สามารถสเกลได้เป็นปัญหา ประเด็นที่ สาม อีก เราเรียกว่า distributor distributor คือคนที่ไม่ได้เป็นพัฒนา เอ ไอ as a service แต่เป็นคนที่เอา เอ ไอ มาใช้ในการทำให้บริการของตัวเองมันดีขึ้น ตัวอย่างเช่น EatHub เขาเอา เอ ไอ ไปใช้ เพื่อให้บริการลูกค้า และ เอ ไอ มันช่วยประมวลผลว่าคนนี้ชอบกินนู่นกินนี่ แล้วมันจะมีfeedback กลับไปเรียกว่า Digital Service เอ ไอ Distributor นี่คือพวก Startup เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้พวกนี้เนี่ยไปเจอกับคนที่เป็น Importer เข้ามา หรือเป็น Provider ที่เป็น เอ ไอ as Service เขาทำงานร่วมกันก็จะทำให้พวก Digital Service ที่เป็น Startup เหล่านี้ทำงานเข้มแข็งขึ้น กลุ่มที่ สี่ ประชาชนที่เป็นคนใช้ปัญญาประดิษฐ์ มันเข้ามาแทรกแซงปัญญามนุษย์ ตัวอย่างเช่นพวก generative เอ ไอ คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่ถามมันก่อน <laughs> Generative เนี่ยหมายถึงการสร้าง
เป็นภาพได้ไหม
เป็นได้ครับ
เสียงได้ไหม
เป็นได้ครับ
ป้อนป้อนเข้าไปปุ๊บมันก็ generate ภาพออกมา
อ๋อ
เวลา เอ ไอ มันเข้ามาทำงานกับชีวิตประจำวันเรา
ครับ
ผ่านโลกโซเชียล e-commerce มันทำให้เราคิดอะไรทำอะไร แล้วมันจำพอมันจำเสร็จปุ๊บ มัน generate ออกมาให้เราเจอสิ่งเหล่านั้น เคยเจอไหม
เฮ้ยกำลังจะพูดเลยพูดเลยหาอะไรหาอะไรใน Google ระวัง
เอ อ เคยเป็นไหม
เคยเป็นครับ
แล้วหาอะไรปกติ
ที่เที่ยวครับ
guideline ที่จำเป็นสำคัญมาก ๆ ของประเทศไทย ต้องมี guideline อะไรบ้าง ให้เวลาคิดติ๊กต็อกเดี๋ยวให้มันเริ่มก่อน
ครับ
Guideline ขอสักสักข้อหนึ่ง
อ่าข้อหนึ่ง ethic ethical กับ responsible guideline นะว่าศีลธรรมหรือความรับผิดชอบต่อการแทรกแซงการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเกิดผลกระทบอ่าข้อที่สอง
เมื่อกี้แหละที่ผมจะตอบอะ
Guideline ที่เกี่ยวกับ Generative เอ ไอ
Generative เอ ไอ ที่มันเข้ามาแทรกแซงปัญญามนุษย์ทั้งภาพเสียงหรือแม้แต่ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ประเทศไทยจะรองรับกับมันยังไงดี อันที่สาม
Guideline ที่เกี่ยวกับ Deep Synthesis เอ ไอ การที่ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเอ่อเลียนแบบหรือว่ามาปลอมแปลง
อ่าเราจะ
เอ่อครับสิ่ง
guideline ยังไงกับการที่ เอ ไอ เข้ามาเลียนแบบอ่าหรือทำให้เหมือน หรือทำให้เราคล้อยตามกับสิ่งที่นั้นที่เกิดขึ้น
ใช่
เราจะมีแนวทาง guideline อะไรกับสิ่งเหล่านี้ อันสุดท้ายเราเรียกว่าอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเจ้าอ๋อ Algorithm guideline
เอออันนี้อัลกอริทึม เอ ไอ มันคืออะไร เอ๊ะคุณเอาอะไร
เดี๋ยว
คุณ
search search ไม่ทันละไม่เป็นไร
ก็เป็นระบบของ เอ ไอ ที่ทำงานนั่นแหละว่า เอ ไอ มันควรจะต้องมีระบบอะไร มีรายละเอียดอะไรให้เราเข้าใจมัน แล้วก็มี guideline ในการใช้ เอ ไอ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับ Deep Synthesis แล้วก็เชื่อมโยงกับตัว Generative เอ ไอ แล้วมาแทรกแซงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างสังคมในประเทศ เราควรจะต้องมี guideline เหล่านี้ แล้วในอนาคตอาจจะพัฒนาเป็นกฎหมาย คนที่เรียน เอ ไอ หรือใช้ เอ ไอ เนี่ยนักบัญชีก็ใช้สาย Back Office หรือสายเซลล์สาย Marketing สาย Operation สายโรงงาน ทุกคนในโลกนี้เขากำลังเริ่มปรับเปลี่ยนกับการรู้ทักษะด้าน เอ ไอ ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเป็นทำอะไรเป็น แต่จำเป็นต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องยกระดับทักษะของการใช้งาน เอ ไอ ยังแต่เราต้องเตรียมพร้อม เรื่องเมื่อกี้นี้ คน สอง Importer เข้ามาในนี้ Provider ต้องเพิ่มมากขึ้น Distributor เข้มแข็งขึ้น
ใช่
User ต้องใช้เป็น
ใช้เป็น
นะประชาชนต้องรู้เรื่องนะครับ ทั้งหมดมันเป็นแผนงานที่จะต้องทำงานในอนาคต และสุดท้ายรู้จักเงินดิจิทัลป่ะ digital currency รู้จักไหม
รู้จักครับ
เขาวัดจากรายได้กับวัดจากเงินฝากนี่ ไม่ได้รวม provident fund ไม่ได้รวมหุ้นกู้ ไม่ได้รวมอะไรอย่างนี้เพราะนั้นเอาเฉพาะเงินสดๆ ที่อยู่ในบัญชี account แต่คุณต้องกลับไปใช้ที่จังหวัดเลยนะ ตามบัตรประชาชนน่ะนี่ก็ต้องกลับไปใช้ที่
ลำพูนใช่ครับ
โอ้โห ในบนนั้นเนี่ยเขาต้องการจะทำระบบของการจับจ่ายใช้สอยผ่านตัวระบบดิจิทัลหรือในอนาคตแต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักเขาจะมีตัวหนึ่งแทรกมาแล้วเราก็พูดกันอยู่เรื่อยๆเขาเรียกคำว่าบล็อกเชนอะไรฟังเดี๋ยวฟังเลขาพี่แอดพี่เชื่อว่ามันต้องตอบได้
ครับ
มันบล็อกเชนเนี่ยมันคือเอ่อระบบข้อมูลส่วนบุคคลอะ
อ่า
นะครับที่มันเชื่อมเชื่อมโยงกันผ่านห่วงโซ่ ซึ่งมันจะเข้ารหัสกันอยู่สองฝั่ง
บล็อกเชนเนี่ยมันเอาตัวชั้นความลับตรงนั้นแหละเอาไปใส่ไว้ในบล็อกบล็อกเชนเนี่ยมันมีกุญแจอยู่สองดอกกุญแจสองดอกนั้น ดอกหนึ่งคือ
private key
โอ้อีกดอกหนึ่งคือ
public key ครับ
โอ้โหถ้าเขาจ่ายเงินมาเป็นดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเขาให้เราผ่านระบบบล็อกเชนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะ แสดงว่ามันจะต้องมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเป็นประตูด่านหน้า ในการขอยืม private key มาจากแอดเพื่อเอาไปไขเข้าไปข้างในให้รู้ว่าเงินตรงนั้นถูกจับจ่ายใช้สอยไปตรงไหน แล้วสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ เกิดคำว่า transparency แปลว่า
การรับส่งข้อมูลอ่ะ
แปลว่า
โปร่งใส
มันคือความโปร่งใส สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
ถูกถูกถูกใช่
เราไปติดตามเนื้อหาสาระของคำว่าบล็อกเชนในอนาคต วันนี้เราจบกับ Big Data Building แล้วเราไปเจอกันใน episode หน้าเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชน แต่ก่อนบล็อกเชนน่ะพี่อยากจะไปที่ที่หนึ่งเขาทำเรื่องของ อี วี Conversion น่ะระบบ Conversion ของอู่รถเนี่ยเขาเริ่มทำแล้ว ก็ติดต่อ episode หน้าบล็อกเชนกับ อี วี Conversion กดไลค์กดแชร์และ
กด subscribe
และ
หมดแล้ว
นะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวยไหมสวยไหม